CAM
สองพี่น้องตระกูลไรท์ ลูฟทันซ่า
เนี่ยแล้วมาถามอีว่าคืออะไรอ่ะ
อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
ฟินแอร์
A B C D E F G
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราชาวตอน
ข่าว เฟ้นหาสุดยอด
อ๋อ
การบิน
ไหนแนะนำตัวกันหน่อยสิ
เบนค่ะน้ำมนต์จ้า
โอนจ้า
ก๊อตครับ
กัน
ค่ะ วันนี้เราจะมีเกมมาให้เล่นนะคะ จะให้ทั้ง 4 คนแบ่งเป็น 2 ทีม ทีมชาย 1 ทีมหญิง 1 โอเคค่ะ นั้นแบ่งกลุ่มเลย เกมแรกจะเป็นความรู้ทั่วไป แต่ละทีมส่งตัวแทนมาเล่น คะแนนในแต่ละข้อคือ 1 คะแนน
เครื่องบินลำแรกสร้างโดยใคร
ใครวะ
เอาแล้วมันไปบอกเขาอ่ะ
สองพี่น้องตระกูลไรท์
มั่นใจเปล่า
มัน
ไม่มันเลย
สองพี่น้องตระกูลไรท์
โอเคถูกต้อง
หนึ่งคะแนนเก๋
ไอยาต้าย่อมาจาก
International Asia
ๆน้ำมัน
Air Asia
เอ้ย
หมดเวลาหมดเวลา
หมดเวลา
อีกแล้วเร็ว
โอ๊ยเจ้ามา
อ่ะ International Aviation Transportation
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอวีไม่ใช่
ผิด
aviation ไม่ใช่
การบินเข้ามามีบทบาทในประเทศไทยในรัชกาลใด
รัชกาลที่6
เฮ้ย
เฮ้ย ถูกว่า
เป็นสนามบินแรกของประเทศไทย
ต้อง
วายตอบไม่ได้วาย
สนามบินแรกของประเทศไทยมีชื่อว่าอะไร เอาเมื่อกี้ใครกดคนแรก
เราเหรอ เราเหรอ
มึงกดไง
สนามบินแรกของประเทศไทยมีชื่อว่า กรุงเทพ
หมดเวลา
สนามบินม้า
ฮะ
ไม่ใช่ สระปทุม
ใช่ถูกต้อง
นี่หรอถูกจริงปะเนี่ย
Booking Class A คือชั้นโดยสารใด
BC
BC คือ
Business Class
มั่นใจหรือเปล่า
ใช่เหรอ
A B C D E F G
A B C D E F G
ถูกแล้ว
โอเคถูกต้อง เครื่องบินที่สามารถลงจอดในน้ำได้มีชื่อว่าอะไร
Amphibian มั่นใจดิ ใช่ปะ
ใช่ สายการบินแรกของโลกคือสายการบินใด
CAM
KLM มาค่ะ มาแล้ว มาแล้ว
ถูก
เกมที่ 2 คือ City Code 1 ข้อมี 15 คะแนน ถ้าเปิดตัวแรกแล้วตอบถูกได้ 15 คะแนน เปิดเพิ่มจะลดทีละ 5 คะแนน เปิดเพิ่มไหมถ้าเปิดเพิ่มขอได้
หมดเวลาเปิดเพิ่ม
เปิดเพิ่ม
เปิดเพิ่มอ๋อ
อุ้ยมั่วไปแล้วกัน
UT
UTC
อะไร ต้องตอบชื่อเต็มด้วย
ค่าเดินทางของเวลา
ผิด
เปิดแล้วนะ
เปิด
อยู่ในไทยไหมอ่ะ
อยู่ในประเทศไทย
อุดร
ผิด
เบนอีบน
ผิด
อะไร
PEK เป๊กปักกิ่ง
มันยังไม่พร้อมที่จะรักที่จะ
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ก็ได้
KUL กัวลา ลัมเปอร์
ถูก
J
JFK
ผิด
อ้าว
JAL เอ้ยอันนั้นมัน
เปิดตัวต่อไป
JKF จอห์นเอฟเคนเนดี
JKT จาการ์ตา
ถูก
HKG ฮ่องกง
ผิด
HKT ภูเก็ต
เฮ้ย
ถูก
SYD ซิดนีย์
ผิด
สิงคโปร์ SIN
ผิด
ต่อไปนะ
มีเยอะสุดตีเลย อุ้ย
SEL โซล ใช่สิ
ถูก
จังวะ
ไม่เอาไปเป็นเหรอ
เกมที่ 3 คือโลโก้สายการบิน 1. ทดสอบความจำเล่นเป็นทีมจำได้สายการบินละ 1 คะแนน รูปแบบที่ 2 คือทายโลโก้สายการบินจากภาพบางส่วนข้อละ 3 คะแนน
หมดเวลา
ไหหนานฟินแอร์ศรีลังกา
ไหหนานฟินแอร์ศรีลังกาอิมิเรต
แอร์เอเชีย ลูฟทันซ่า
ไทยแอร์เอเชีย ลูฟทันซ่า
ไทยแอร์เวย์
แอฟริกันแอร์เวย์อันแรกอะไรวะ ไหหนาน
ตรงนี้คืออะไรวะ
เท
มีตรงเนี้ยมีตรงเนี้ย
ฟินแอร์
พี่แนไปแล้วตรงนี้คืออะไรวะ
เอ้า เอมิเรตเหรอ
เออเอมิเรตมีเอมิเรตด้วย
เอมิเรต
ได้เท่าไหร่แล้วอ่ะกี่แล้ว
หมดเวลา หมดเวลา
อุ้ย
อุ้ย
คาเทคูเวต บางกอก
คาเท่ บางกอก แอร์ฟานแอร์ทานยูไนเต็ดแอร์ไลน์
แอร์เอเชียเอ็กเอธิโอเปีย
แอร์เช็ค
ข้างล่าง
แล้วก็เออ เอธิโอเปีย
หมดเวลา
อุ้ยมีคูเวตด้วยคูเวต
หมดเวลาก่อน
ไม่สิวิไว้จังอ่ะ
หมดเวลา
มาเลเซียดากอน
กันตัสอเมริกันแอร์ไลน์ กาตาร์
ควาต้า
ควันตัส
เออควานตัส
อีว่า โคเรียน
อีว่าคืออะไร
ไอรอนแอร์ EVA แอร์
EVA อ่า
ไฮนา
อเมริกันแอร์
ไชน่าแอร์
หมดเวลา
โคเรียโอ้ย
เนี่ยแล้วมาถามอีว่าคืออะไรอ่ะ การุด้า
ผิด
ไทยแล้วแน่
ถูก
ฮะฮะ
คิดเยอะเกินไปเหรอวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใครกดโดน
แอร์ฟรานซ์
ไม่มีเสียง
ผิด
เอเน
เอเนถูก เมื่อกี้ใครกดได้
โอน
อ่ะ
เดลต้า
ถูก
อุ้ยอุ้ย
ใครโดน
อันนั้นมด
อีว่า
มันตอบอีว่านะ
ถูก
อีว่าไม่มีโลก EVA ค่ะ
อ่าถูก
เนี่ยพอมันจะแพ้มันก็เป็นอย่างเงี้ย กาตาร์แอร์เวย์
อุ้ย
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 อุ้ย ถูกต้อง
สติสติ อะไรวะ อะไรวะ ให้ให้ให้
สามสองหนึ่ง
ให้
สิงคโปร์
ผิด ข้อนี้คือโอมาน
โอ้ย
อุ้ยอยู่ตรงกลางดิ
ไม่ โอ้ยเร็วเนาะ
อุ้ยอะไร
เมื่อกี้เห็นเดี๋ยว
เวียดนาม
ผิด
อุ้ยไม่ใช่
ลาว
ผิด คำตอบข้อนี้คือเมียนมา
โหอยู่ใกล้
สรุปผลคะแนนทีมที่ชนะก็คือทีมสาวๆจ้า
ทุกคนก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการบินและความสนุกสนานที่พวกเราได้นำเสนอไปแล้วนะคะ
และต้องขอบคุณดร.วรากร เพ็ญศรีนุกูลนะคะ ที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำ Creative Content นี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พวกเรา
ข่าว
ต้องขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย